สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ ก็มาพบกับครูปืนอย่างเช่นเคยนะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ ในภาคเรียนที่ 2 ของเรานะครับ ในภาคเรียนที่1เนี่ยเราได้เรียนกระบี่ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อยอดนะครับในเทอม2นะครับ ก็คือไม้ลำต่อไปนะครับ คือไม้ลำกระบี่ของเราเนี่ยจะมีอยู่ 12 ไม้ลำและมีไม้ตีการเดินแปลงนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ ในเทอมหนึ่งเราเรียนถึงแค่ ไม้ลำที่ 7 ท่ายักษ์นั่นเองนะครับ ในเทอม2เนี่ยเราก็จะต่อยอดจากเทอม1นะครับ มาเป็นไม้ลำที่ 8 นะครับ ในคลิปนี้นะครับครูก็จะมาสอน ไม้ลำที่ 8 นะครับ มีชื่อว่าท่าสอยดาวนะครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฝึกกันนะครับ ก็จะมาเรียนมาฝึกกันเนี่ยนะครับครูย้ำนักเรียนก่อนนะครับ ว่าเวลานักเรียนดูคลิปเนี่ยอยากให้เรียนทำงานส่งครูเลยนะครับ เพราะครูไม่อยากให้นักเรียนต้อง แบบให้ครูประจำชั้นเนี่ยต้องไปตามต้องไปอะไรนะครับ ซึ่งลำบากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยโตแล้ว เราอยู่ม.1 แล้วนะครับ คือเราโตแล้วนะ เราอย่าให้ครูประจำชั้นต้องไปตามให้ส่งงานครูเลยนะครับ เพราะวิชาพละเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่นักเรียนตอบคำถามแค่2ข้อเขียนมาแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาก็แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะ ให้นักเรียนพยายามส่งงานครูหน่อยนะครับ โอเคไหมในเทอม2เนี่ย นะ เพราะว่าเทอม2เนี่ยครูก็ต้องรีบตัดเกรดอะไรให้เร็วเพราะว่ามัธยมเนี่ยคือต้องรีบตัดเกรดเลยนะครับ เพราะว่าเธอต้องคือเทอม1ก็ตัดเกรดเลยเทอม2ก็ตัดเกรดเลยนะครับ ก็พยายามให้ส่งงานให้เร็วขึ้นนะครับ ครูไม่อยากให้นักเรียนต้องลำบากครูประจำชั้นนะครับ โอเคไหม เพราะว่างานครูก็ไม่ได้ยากใบงานแค่2ข้อเอง ก็คือข้อแรกก็ตอบว่าชื่อท่าอะไรแค่นั้นเองครับนักเรียนไม่ได้ยากเลยนะครับ ท่า2ก็แค่อธิบายขั้นตอนนะครับ ไม่ได้ยากเพราะเรียนโตแล้วเรียนทำได้นะครับ ไม่ได้ยากครูเข้าใจว่าเธอเรียนวิชาอื่นก็เยอะนะครับ นะแต่วิชาพละมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ พยายามส่งนะโอเคไหมครับ มาต่อกันเลยนะครับ ใน เทอม2เนี่ยเราก็จะต่อยอดจาก เทอม1ที่แล้วนะครับ ว่า เรียนอะไรนะครับ ต่อไม้ลำมานะครับ ก็คือ เราเทอม1เนี่ยเราจะจบอยู่ที่ไม้ลำที่7ท่ายักษ์นะครับ เดี๋ยว เทอม2เนี่ยเราก็จะต่อนะครับ เป็นไม้ลำที่8นะครับ ก็คือท่าสอยดาวบอกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติกันเลยครับ ครูบอกแล้วว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเรียนวิชาพละหรือจะฝึกปฏิบัติเนี่ยนักเรียนก็ต้องอะไรครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ค่อยฝึกปฏิบัตินะครับทำไมต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพราะว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยจะลดการบาดเจ็บของร่างกายนะครับ เพื่อไม่ให้ เกิดการบาดเจ็บหรือมีตะคริวขึ้นนะครับนักเรียนสังเกตดูเวลาเขาจะแข่งกีฬาเนี่ยก่อนจะได้แข่งเนี่ยเขาวอร์มกันเกือบ20 นาที 30 นาทีเลยนะครับดังนั้นนักเรียนก็ต้องวอร์มยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกครั้งนะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บโอเคไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยนะครับนะโอเคไหมครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้เรานับ1 ถึง 10เหมือนเดิมนะครับโอเคไหม อ่ะ ให้เอาหัวแม่มือนะครับ วางที่คางครับดันขึ้นครับนับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับมือขวาครับ ดันศีรษะลงครับไปด้านขวาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปสลับครับ มือซ้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับดันศีรษะลงครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับมือขวาครับพับด้านซ้ายครับมือซ้ายดันเข้าลำตัวครับนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ สลับแขนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ไปครับเอามือจับหัวไหล่ครับหมุนไหล่ไปข้างหน้า10 ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับหมุนไปด้านหลังครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับให้นักเรียน กางแขนออกครับบิดเอวซ้ายขวา10 ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับกำมือรวมครับชนกันครับนับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับให้นักเรียนจับหัวเข่าครับ มองไปด้านซ้ายก่อนครับ ให้ขาหลังตึงนะครับกด มือสองข้างกดไว้นะครับค้างไว้นับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปสลับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับให้เรียนยกหัวเข่าขึ้นมาครับดันเข้าลำตัวครับนับ1 ถึง 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับมาดันมาข้างหน้าด้วยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปไปด้านหลังด้วยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปสลับเป็นเท้าซ้ายครับ นับเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับมาด้านหน้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับมาด้านหลังครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ท่าต่อไปครับก้มแตะปลายเท้าค้างไว้นับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ไปครับยกมือขวาขึ้นครับยกด้านซ้ายค้างไว้นับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับไปสลับแขนซ้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับ กางขาออกนะครับก้มแตะเท้าซ้ายก่อนนะครับค้างไว้ครับนับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ไปเท้าขวาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ไปนะครับ ให้นักเรียนสะบัดข้อมือข้อเท้านะครับ20 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับเมื่อนักเรียนทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาฝึกปฏิบัติกันเลยนะครับในไม้ลำที่8นะครับท่าสอยดาวนะครับในรอบแรกเนี่ยครูจะทำให้ดูก่อนนะครับให้นักเรียนดูก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะถอยหลังไปอีกนะครับเพราะว่าการเดินมันเดินตรงนะครับนะอาจจะมองไม่ชัดนะครับครูจะถอยให้ชัดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ในรอบแรกครูจะเดินให้ดูก่อนนะครับเพื่อให้เรียนดูก่อนนะอย่าเพิ่งทำตามครูนะครับ นะอยู่ในท่าภูมิลำนะครับเสมอนะครับครูบอกแล้วนะครับ ไม้ลำที่8ครับ ท่าสอยดาวนะครับครูจะทำให้ดูก่อนรอบนี้นะ โอเคครับ อยู่ในท่าภูมิลำเมื่อกี้นะครับ ยากไหมครับนักเรียนไม่ยากนะครับมันแค่เดินตรงหันซ้ายหันขวา แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้รอบนี้เราจะฝึกพร้อมกันเลยครูบอกแล้วว่าเราฝึกให้ฝึกสเต็ปเท้าก่อน นะครับ ฝึกสเต็ปเท้าก่อนนะครับ ยืนเท้านำเท้าตามนะครับท่าภูมิลำเท้าขวาอยู่หน้าเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ฝึกตามครูเลยนะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าหรือเตะเท้าซ้ายไปด้านหน้านะครับเตะไปด้านหน้า วางลงพอวางลงแล้วพร้อมกับหัน ศีรษะไปด้านขวานะครับเห็นไหมครับ จังหวะนี้นะครับให้เราลากเท้าขวามาชิดนะครับ ยกนะครับสอยดาวครับพอจังหวะนี้สอยดาวปุ๊บให้เราเตะเท้าขวาแล้วก็หันซ้ายเลยครับ เห็นไหม รอบนี้ให้เราลากเท้าซ้ายมาชิดครับ ยกครับ ลำหน้าหนึ่งครั้งก่อนครับ วางนะครับ พอวางเสร็จแล้วให้เราสอยดาวพร้อมกับ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังครับไขว้ ด้านหลังเลย ครับ ต่อไปครับ ยกเท้าขวาครับ ลำหน้าครับลำหน้า วางครับ ต่อไปครับให้เรา ลากเท้าขวามาชิดครับ ยกครับ แล้วก็สอยดาวก้าวเท้าขวามาครับ นะครับต่อไปครับลากเท้าซ้ายมาชิด ยกครับลำหน้าครับแล้วก็อยู่สู่ท่าภูมิลำเห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับท่าภูมิลำนะ โอเค เมื่อกี้ฝึกสเต็ปเท้าครับต่อไป กระบี่เลยครับ พร้อมกันเลยกระบี่ คุณจะถอยไปอีกนะ อยู่ในท่าภูมิลำนะครับ เตะเท้าซ้ายไปด้านหน้าพร้อมกับกระบี่ไขว้มาหักข้อมือจับกระบี่ไว้แบบนี้นะครับหันหน้าขวาจำไหม โอเคไหมครับจำได้ไหม ต่อไปครับลากขวามาชิดครับ ยกเท้าซ้ายครับพร้อมกับสอยดาวครับเวลาสอยดาวเนี่ยให้ปลาย กระบี่ชี้ขึ้นครับ แล้วพยายามบิดข้อมือครับ ละเท้าขวาเรานะครับ ยกขึ้นมาเลยครับ มาลองเลยครับมาลอง เห็นไหมครับลองนะ ต่อไปครับ ลากเท้าซ้ายมาชิดครับยกเท้าขวาครับ ตั้งไว้ครับลำหน้าหนึ่งครั้งครับ พอลำหน้าเสร็จแล้วครับให้เราวางเท้าลงครับพร้อมกับกระบี่เตรียมสอยดาวเหมือนเดิมครับ เห็นไหม ตอนนี้ครับให้เรา ยกเท้าซ้ายไขว้ไปด้านหลังนะ สอยดาวพร้อมกับยกเท้าซ้ายไปด้านหลังไขว้ด้านหลังเห็นไหม แล้วก็ พลิกข้อมือเหมือนเดิมครับ ยกเท้าขวามาตั้งรับเหมือนเดิม เห็นไหมครับลำหน้าครับ ลำหน้าเสร็จแล้วครับวางครับเราวางทุกครั้งกระบี่ต้องมาอยู่เตรียมสอยดาวครับ ลากเท้าขวามาชิด ยกครับ สอยดาวขึ้นครับสอยดาวขึ้นพร้อมมาเตะเท้าขวามารองรับเหมือนเดิมครับ เห็นไหม นะ ลองแล้วเสร็จแล้วครับลำหน้าหนึ่งครั้งครับ จังหวะนี้ครับพอเรากลับมาให้เราสลับมือครับพร้อมกับอยู่ท่าภูมิลำนะครับ วาดกระบี่อยู่ที่ท่าภูมิลำ เห็นไหมครับยากไหมครับไม่ยากนะครับ นักเรียนต้องค่อยๆฝึกให้เรียนสังเกตดูนะครับ เวลาเราสอยดาวทุกครั้งเนี่ยมันต้องก้าวชิดยกก่อนแล้วก็ กระบี่ต้องมาตั้งเท่า เข่าขวานะครับเสมอนะครับนะ นักเรียนลองฝึกดูนะครับควรฝึก 3-5 รอบเพื่อให้เกิดความ ชินและชำนาญและก็เข้าใจนะครับ ก็ค่อยฝึกไปเรื่อยๆนะครับนะ เมื่อนักเรียนฝึกจนชินชำนาญแล้วนะครับ นักเรียนรู้แล้วก็ไปทำใบกิจกรรมให้ครูด้วยนะครับเหมือนเดิมครับใบกิจกรรม2ข้อเหมือนเดิมนะครับ อ่านตอบเหมือนเดิมครับไม่ยากครับนักเรียนนะ ลองหัดฝึก ดูนะครับหรือนักเรียนสามารถ ค้นหาทาง Google ได้นะครับอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับหรือนักเรียนจะศึกษาจากครูก็ได้นะครับถ้าใคร ดูเข้าใจแล้วก็โอเคนะครับนะ อ่ะ มันแค่สับสน เฉยๆนะครับนักเรียนก็พยายามดูช้าๆนะครับ ซ้ายขวาแค่นั้นเองไม่ได้ยากเลยนะครับลองฝึกดูนะครับ อ่ะ ในคลิปนี้นะครับก็ จะมี เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นไม้ลำอะไรต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นไม้ลำที่8นะครับท่าสอยดาวนะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนลองฝึกดูและปฏิบัติดูนะครับ สำหรับวันนี้ครูปืนก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ